สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม นี่ก็เป็นทางเดิน อุโมงค์ไม้ไผ่ครับผมของหมู่บ้านชาวเขาพัทยา นี่ครับ ก็ สวยครับ เมื่อก่อนก็จะ นักท่องเที่ยวตรงนี้ก็จะเยอะมากนะครับเดินไปเดินมา นี่ก็เป็น โซนรถม้าครับไว้ให้ม้าวิ่งครับ แต่ตอนนี้ก็ ไม่มีนักท่องเที่ยวก็จอดหมดนะครับนี่ จอดหมดครับผม ทางเดินก็ยาวใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องๆช้างคุณยายช้างกันครับ ครับนี่ก็เป็นบ่อจระเข้ครับผม ก็ ถ้ามีนักท่องเที่ยวก็มีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารจระเข้นะครับนี่ ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ครับเต็ม เป็นบ่อใหญ่นะครับบ่อจระเข้ใหญ่ อยู่ในหมู่บ้านชาวเขาเลยนะครับผม ตัวใหญ่มากครับเป็นจระเข้ ไว้ให้นักท่องเที่ยวจีนให้อาหารนะครับ เต็มนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับคุณยายทั้งหลายนะครับ อยู่หมู่บ้านชาวเขาครับ นนก็บุญช่วยครับคุณยายบุญช่วย นี่ก็คำแก้วครับผม ส่วนตัวนี้ก็ บานเย็น นี่บานเย็นครับ บานเย็นจะกลับบ้านแล้วอีกไม่กี่วันครับวันนี้ที่ยี่สิบเอ็ด อีกสองวันครับบานเย็นก็จะกลับบ้านนะครับ กลับไปวังสามหมอ ฝันพาไป บ้านก่อนนะครับบานเย็น มีนักท่องเที่ยวแล้วค่อยกลับมาใหม่ นี่ครับ ก็ขึ้นรถประมาณช่วงสี่โมงเย็นนะครับ บานเย็นนี่ก็ผสมพันธุ์แล้วนะครับกับพลายไมเคิลแต่ไม่รู้ว่าจะได้น้องหรือเปล่านะครับ ก็รอดู แต่กลับบ้านแล้ว ก็โซนนี้ก็เหลือไม่กี่เชือกครับก็มีบานเย็นแล้วก็ข้างหลังบานเย็นก็เป็นกิมฮง คุณยายกิมฮง นี่ก็เป็น คุณยายทองพูน คุณยายทองพูนทำไม ดูซุบๆจังเลยครับวันนี้ ยาย ยายทองพูน แกก็ฟันไม่ค่อยมีนะครับเนาะก็อาจจะ ฟูบลงนิดนึง เพราะช้างที่ไม่ค่อยฟันไม่ค่อยดีก็ กินอาหารก็อาจจะยากลำบากนิดนึงครับผม คุณยายทองพูน นี่ก็เป็นคำสร้อย คำสร้อยมีไงคำสร้อยเป็นยังไง กินมันมือแล้วก็พักแน่หน่อยย่ายเนาะพักแน่ นี่ก็คำสร้อยครับผม คำสร้อยก็อายุเยอะแล้วครับหกสิบปี ช้างคุณช้างแก่แล้วครับ แต่สภาพฟันเขายังดีครับดูครับ ดูอึเขาครับตัวก้อนเล็กๆครับ แสดงว่าฟันเขาดีมาก อันนี้ก็เป็น คุณยายบัวทอง ครับนี่คุณยายบัวทอง คุณยายบัวทอง นู่นก็คุณยายสีไพรครับนู่นไกลๆครับคุณยายสีไพร นี่ก็บัวทอง บัวทองแอดเวนเจอร์ บัวทอง ครับคุณยาย ดูผมคุณยายเต็มหัวเลย ยายไม่ได้อาบน้ำครับอากาศเย็นครับที่พัทยา อากาศลมแรงด้วยครับอากาศเย็นแล้วก็ลมแรงมาก ตอนนี้พัทยาก็เย็นครับ ตอนเย็นๆนี่ก็ อากาศเปลี่ยนครับผม ก็น้องใหม่ก็วันนี้ทั้งวันครับไม่ได้อาบน้ำครับให้กินน้ำอย่างเดียวเพราะน้องใหม่เขาหนาว นั่นก็บัวคุณยายสีไพรสีไพร อยู่ตรงนี้กี่ตัวหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกตัวเจ็ดตัวครับอยู่ตรงนี้ไม่เยอะครับ แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นอีก นี่ก็โซนหมู่บ้านชาวเขาครับผม ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับขอบคุณมากๆครับผม นี่ครับบรรยากาศอยู่กับคุณยายหลายๆเชือกครับผม นี่ก็เป็นหญ้าที่ ควานช้างเขาปลูกไว้ครับแต่ว่า ฝนไม่ตกอะไรเงี้ยก็ตายหมดแล้วครับหญ้า แต่ที่นี่ก็ถือว่ายังไปหาตัดตามป่าตามเขาได้ครับผม ยังมีสับปะรดให้ช้างกิน นี่ครับ งานอดิเรกของคุณคุณตาตาเขาตัด ไม้ไว้ เอ่อเผาถ่านครับนี่ครับ เวลาว่างคุณ ตาพวก คุณตาควานช้างครับเขาว่างเขาก็ตัดไม้เผาถ่านกัน คุณยายบัวทอง แล้วก็คุณยายสีไพร บรรยากาศก็ เงียบเหงาครับเพราะว่าควานยังไม่มาครับบางคนก็ยังไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวพาไปหาน้องใหม่กันนะครับ ไปหาน้องใหม่แล้วก็น้องหมากันครับผม สวัสดีครับนี่ครับน้องใหม่ครับไม่ได้อาบน้ำให้นะครับวันนี้อากาศเย็น เลยไม่ได้อาบน้ำให้ พัทยาอากาศหนาวมากครับช่วงวันนี้ ต้องใหม่กิน ต้นหางกระรอกนะครับ เอ้ย อิ่มข้าวแล้วกินข้าวแล้ว มาแล้วกินข้าวนี่สีตา ไหนไปไหนหมดไม่รู้ครับนี่ก็คุณแหล่ หืมคุณแหล่นั่นตั้งเอียงคง นั่นก็กลุ่มที่โตแล้วครับ นี่อย่างลูก นี่อย่างละนี่ก็สีตาหมดนะครับ นี่ ไหนเบิ่งโชว์ตาก่อน โชว์โชว์ ตึ้ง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  เออยกโลยกโล ไหนยกดิ ปึ๊บ กินข้าวแล้วบ่กินเสร็จแล้วครับ นี่ก็เป็นแม่เลี้ยงนะครับ ก็จะดูน้องๆให้ โอ้ก็ กำลังวิ่งมาแน่ แน่แน่แน่ ตัวนี้จะมั่มครับ หมี ตัวน้อย สวัสดีครับก่อนนะ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ